สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้งานไฟล์รายงานคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ไปที่ชีตงบทดลองค่ะ แล้วไปคัดลอกข้อมูล ในงบทดลองที่ยกมาต้นปีนะคะ คัดลอกเฉพาะชื่อสินทรัพย์กับค่าเสื่อมราคาสะสมนะคะ คัดลอกชื่อบัญชีไปค่ะ อย่างแรกนะคะ คัดลอกชื่อบัญชี มาวางที่ชื่อบัญชีในงบทดลองนะคะ ต่อไปนะคะ คัดลอกรหัสบัญชีนะคะ คัดลอกรหัสบัญชี แล้วก็ไปวางที่ช่องรหัสบัญชีค่ะ จากนั้นคัดลอกยอดยกมานะคะ คัดลอกยอดยกมา ด้านเดบิตและเครดิตนะคะ แล้วเอาไปวางค่าที่ช่องยอดยกมาของชีตงบทดลองค่ะ ในงบทดลองนะคะ ให้คัดลอกชื่อบัญชี รหัสบัญชี ยอดยกมาด้านเดบิตเครดิตไปวาง ต่อไปนะคะ ให้ไปที่ชีตกรอกฐานข้อมูลค่ะ เราก็กรอกข้อมูลนะคะ กรอกข้อมูล แต่ละช่องให้เรียบร้อย สมมตินะคะ เรามีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลลงไปแต่ละช่องนะคะ รหัสสินทรัพย์ ชนิดสินทรัพย์ รายการสินทรัพย์นะคะ วันเดือนปีที่ได้มา กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนช่องวันที่ได้มาของสินทรัพย์นะคะ สูตรจะออกให้อัตโนมัติ อายุการใช้งานกับมูลค่าของสินทรัพย์เช่นกันนะคะ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วนำมาใส่ที่ช่องอายุการใช้งานนะคะ ในชีตกรอกข้อมูลพื้นฐานนะคะ ใส่รหัสสินทรัพย์นะคะ ชนิดสินทรัพย์เลือกจากรายการสินทรัพย์นะคะ หน่วยนับเป็นอะไร ใส่ให้เรียบร้อย วันเดือนปีที่ได้มานะคะ อายุการใช้งานกับมูลค่าสินทรัพย์ที่ยกมาแล้ววันที่ 1 ตุลาใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ให้เลื่อนไปทางขวา นะคะ แล้วไปกรองช่องเงื่อนไข ช่องตรงนี้นะคะ กรอง คำว่าบันทึกบัญชีก่อนนะคะ กรองคำว่าบันทึกบัญชีก่อน เสร็จแล้วก็คัดลอกข้อมูล ชนิดสินทรัพย์กับรายการสินทรัพย์นะคะ ชนิดสินทรัพย์กับรายการสินทรัพย์ ไปวางที่ชีตคำนวณค่ะ ช่องชนิดสินทรัพย์กับรายการสินทรัพย์สองช่องนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ชีตกรอกข้อมูลพื้นฐานนะคะ คัดลอกวันที่ได้มาของสินทรัพย์ อายุการใช้งานมูลค่าของสินทรัพย์นะคะ ไปวางที่ชีตคำนวณนะคะ ช่อง วันที่ได้มาของสินทรัพย์ แบบนี้นะคะ ข้อมูลนะคะที่เราจะเปรียบเทียบกับงบทดลองนะคะ ให้เอาข้อมูลของสินทรัพย์ณวันที่ 30 กันยายน 65 เท่านั้นนะคะ เอาข้อมูลณวันที่ 30 กันยายน 65 เท่านั้นนะคะเสร็จแล้วเลื่อนไปทางขวา คัดลอกข้อมูลช่อง 11 ช่อง 11 นะคะ คัดลอกและ นำวางที่ช่อง 5 ค่ะ ค่าเสื่อมราคาสะสมยุคมานะคะ วางเสร็จผลต่างช่อง 12 ตรงนี้จะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แสดงว่าข้อมูลถูกต้องแล้ว ชีตคำนวณนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ไปที่ชีตงบทดลองเทียบฐานทรัพย์สิน กรองแสดงที่คำว่าว่างออก นะคะ ก็จะบอกรายละเอียด ว่า งบทดลองที่ยกมานะคะวันที่ 1 ตุลา 65 กับฐานทรัพย์สินนะคะ มีผลต่างขึ้น ด้านใน นะคะ ก็จะออกรายละเอียดที่ท่านจะต้องจัดทำใบผ่านรายการปรับปรุงนะคะ ว่าจะต้องเดบิตเครดิตอะไรที่ช่องนี้ค่ะ ก็นำข้อมูลตัวนี้ค่ะ ไปจัดทำใบผ่านรายการทั่วไป หรือจะไปที่ชีตใบผ่านปรุงผลต่างก็ได้นะคะ กรองแสดงติ๊กคำว่าว่างออก กรองแสดงติ๊กคำว่าว่างออกนะคะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเลขที่กับวันที่ที่เราจะจัดทำใบผ่าน จากนั้นนะคะให้กดปุ่ม กดรันใบผ่านค่ะ กด1ครั้งนะคะ ก็จะรันใบผ่านนะคะ ว่าเราจะต้องปรับปรุงผลต่างระหว่างงบทดลองกับฐานคำนวณโดยเดบิตเครดิตอะไรนะคะ เราก็สั่งพิมพ์ใบผ่านรายการทั่วไปได้เลยนะคะ จากนั้น เลื่อนไปทางขวานะคะ คัดลอกแถวที่อยู่ด้านล่าง สีเหลืองนะคะ ไปวางที่ชีต รายการบันทึกบัญชี ที่ไฟล์บัญชีนะคะ วางค่า 1 2 3 นะคะ ก็จะเป็นการปรับปรุงตัดทรัพย์สินที่ไม่อยู่ในเกณฑ์คำนวณค่าเสื่อมออกจากงบทดลองนะคะ ทีนี้ ในส่วนของ ชีตไม่คำนวณนะคะ ให้คัดลอกข้อมูลที่ชีตกรอกฐานทรัพย์สินนะคะ เงื่อนไข ไม่บันทึกบัญชี เลือกเงื่อนไขไม่บันทึกบัญชีก่อนนะคะ แล้วก็คัดลอก ชื่อสินทรัพย์ รายการสินทรัพย์ นะคะ ไปวางที่ชีตไม่คำนวณ วางเป็นช่องๆนะคะ วัน เดือนปีที่ได้มาอายุการใช้งาน มูลค่าสินทรัพย์ที่มานะคะ คัดลอกไปแล้วไปที่ชีตไม่คำนวณ วางค่า1 2 3เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามีที่ดินก็กรอกข้อมูลที่ชีตที่ดินด้วยนะคะ พอสิ้นปีนะคะ สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือทำใบผ่านปรับปรุงค่าเสื่อมราคา เราก็มาที่ชีตใบผ่านปรับปรุงค่าเสื่อมราคานะคะ กรองแสดงที่คำว่าว่างออกนะคะ เปลี่ยนเลขที่เปลี่ยนวันที่นะคะ แล้วก็พิมพ์ใบผ่านออกมา ส่วนการบันทึกบัญชีนะคะคัดลอกข้อมูลด้านล่างช่องสีเหลืองที่นี่นะคะ คัดลอก แล้วไปวางที่ชีตรายการบันทึกบัญชี ของที่ 30 กันยายนนะคะ ในงบทดลองหลังปรับปรุงก่อนปิดบัญชีนะคะ ก็จะเป็นการปรับปรุงค่าเสื่อมราคาประจำปีนะคะ สิ้นปี สิ่งที่จะต้องพิมพ์ออกมานะคะ ก็จะมีสท1ไปที่สท1นะคะ คลิกกรองแสดงแล้วที่คำว่าว่างออกสท2ค่ะ เลือกประเภทนะคะ เลือกประเภท ชนิดของสินทรัพย์ต่างๆ ก็มาเลือกกรองที่นี่ได้เลยนะคะ กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากรองแสดงที่คำว่าว่างออก แล้วก็พิมพ์เป็นแต่ละประเภทมานะคะ ในสท2สท2ที่ดินก็เช่นกันนะคะสท3นะคะ ให้มากรองแสดงแล้วที่คำว่าว่างออก ก็สั่งพิมพ์รายงานสท3ออกมาได้เลย นะคะ